สวัสดีค่ะพี่น้องฝนตกแห้งแห้งอยู่กรุงเทพพี่น้องเลย ฝนมาจากบ้านเฮาแต่ไหนบุญ กรุงเทพตกพี่น้องค่ะ โอ้แห้งค่ะแห้งแน่ วันนี้ลูกสาวบ่ได้เอารถไปเฮ็ดงาน ไปกับเจ้านายก็เลยบ่ได้เอาไปค่ะพี่น้อง เจ้านายมารับ ตกแห้งแห้งพี่น้องค่ะ โอ้แห้งค่ะแห้งแน่ วันนี้รถมอไซค์ ได้เอาผ้าคลุมไว้ เรามีหม่องจอดพี่น้อง เรารู้ตูนแผลเอาไว้ข้างนอกแต่ว่าก็บ่เป็นหยังรปภเขาอยู่ เขามีตลอดจ้ะทุกคน ความปลอดภัยเขา มีอยู่เพราะว่าเพิ่นมีถ้าผู้ใดมีบ่มีบัตรแลกเขาบ่ได้นะคะเนาะโอ้จะเป็นแห้งครับ แล้วอยู่บ้านผู้เดียวหลานก็ไปโรงเรียนลูกสาวก็ไปเฮ็ดงานแม่ฝนตกแห้งหลายพี่น้องเอ้ยสิฮอดบ้านเด้บัดนี้ น้ำไหล ฝนตกแรงมากเลยกรุงเทพ ไปละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ